สวัสดีค่ะก็กลับมาช่อง raksukkapaap อีกแล้วนะคะช่องของคนรักสุขภาพค่ะวันนี้เอาสูตรโอเลี้ยงนะคะยกล้อคีโตแบบง่ายๆกันเลยนะคะซึ่งเราสูตรคู่กับนมอัลมอนด์นะคะก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ค่ะ ตามด้วยนะคะในส่วนของนะคะผงโอเลี้ยงนะคะอันนี้นะคะเป็นผงกาแฟโบราณ ค่ะหลังจากนั้นนะคะเราจะได้ในลักษณะนี้เราจะใส่น้ำเปล่าไปเลยค่ะ เอาละค่ะเดี๋ยวเราไปตั้งไฟกันนะคะ นี่นะคะเราก็จะตั้งไฟนะคะรอจนเดือดนะคะแล้วเดี๋ยวเราไปกรองกันนะคะ ค่ะหลังจากเดือดนะคะดับไฟแล้วก็แช่ทิ้งไว้นะคะประมาณ ห้านาทีนะคะเดี๋ยวเราไปกรองกันค่ะ เดี๋ยวเราจะกรองกันนะคะแล้วหลังจากนั้นนะคะเดี๋ยวเราจะจัดเสิร์ฟคู่กับน้ำแข็งกันนะคะ แค่นี้นะคะเราก็จะได้โอเลี้ยงนะคะสำหรับคนทานคีโตกันแล้วนะคะสามารถเก็บในตู้เย็นได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์ค่ะเดี๋ยวเราไปเสิร์ฟเดี๋ยวเราจะเสิร์ฟคู่กับน้ำแข็งกันนะคะแค่นี้เราก็จะได้โอเลี้ยงนะคะสำหรับทานกันแล้วนะคะสำหรับคนทานคีโตนะคะ สูตรนี้นะคะเสิร์ฟเย็นๆกันเลยนะคะ
หลังจากนั้นนะคะเราเทนมอัลมอนด์ด้านบนนะคะแค่นี้เราก็ได้โอเลี้ยงยกล้อแบบ ketogenic กันแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะทีมงาน raksukkapaap ก็ขอลาไปก่อนค่ะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะและที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์ค่ะเพื่อบอกต่อคลิปดีๆเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ